คือเราจะเอา10 จอ
ครับ
แล้วมันก็จะเป็น พอถึงปีต่อมาเนี่ย
ครับ
พี่เอาอีกไหม
อืมอืมอืม
ทีนี้พอเอาปี2เนี่ยเราคัดแล้วมันเยอะเกินละ
อ่า ครับ
<laughs> มันไม่ใช่10ละ
ครับผม
ก็บอกว่าผมขอแค่10พอนะ
ครับผม
ไฟไม่พอคือปัญหามันคือว่า เอามาแล้วไฟไม่พอ
ครับ
ก็เราต้องไปเช่าเครื่องปั่นไฟเครื่องอะไรคือมันบานปลายละ
มันจะใช้ทุนสูง
ใช่คือเสียค่าปั่นไฟก็เป็นหมื่นแทนที่จะเอามาแบ่งค่าน้ำมันให้ครอบครัวก็กลายเป็น
ครับ
จ่ายค่าเครื่องปั่นไฟ
ครับ
ที่หลังๆมาแล้วก็เรารู้แล้วว่าเราต้องทำเป็นประจำทุกปี แต่ก็ไม่ใช่ทุกปีนะพอมีงานปุ๊บเนี่ย มีงานวัดงานประจำปีของวัดที่เนี่ยผมใครจะมาช่วยบ้าง เขาก็จะมาเองบางทีเขาก็มาเอง
อืมแล้วไอ้จิตศรัทธา
ใช่บางทีเราไม่ชวนนะ
ครับผม
บางทีเขาไปโผล่ปุ๊บเอามาได้ยังไงเนี่ย พี่ผมมาแก้บนผมเขาบอกเขาบนไว้ผมมาผมเอง
ครับ
ก็ดี มาเองทีละ3 จอ2 จออยู่ส่วนมากมาเองบางทีไม่บอกเราด้วย
ครับมาลงถึงวันมาลงเลยอย่างนี้แหละ
ใช่มาลงแบบวันผมบนอะไรไว้ผมได้อย่างเงี้ยเขาก็มา
เออครับผม
ได้มาก็คือฮา คำสีดาคนมักจะคือฮาแบบคือหนัง น่าจะไม่พลาดสักเรื่องแล้วมั้ง
ครับผม
ไม่พลาดสักเรื่องแล้ว คือละ10 จอ
เริ่มตั้งหน่วยตั้งแต่ปีพศไหน
ถ้าเริ่มตั้งเป็น จริงๆเลยอ่ะ ประมาณ3 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้ว
คือหลังจากนั้นก็คือทำเหมือนทำเล่นอ่ะ บางทีกลับบ้านเทศกาลนำมาฉายให้ญาติดู ประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
คือทำแบบ พอทำไปทำมาเราก็เริ่ม เราฉายไม่ได้แล้วอย่างนั้นเดี๋ยวก็โดน
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์แล้วก็ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ซื้ออะไรมาอย่างเงี้ย
ครับ
ครับมันก็เริ่มเข้าแบบ ซื้อจอใหญ่ขึ้น
ก็คือเข้าระบบ
เข้าระบบ คือเราก็ซื้อจอใหญ่ขึ้นสั่งจอเขา พอสั่งจอปุ๊บ พองานก็เข้ามาเรื่อยนะทีนี้เขาบอกว่า จะเอาใหญ่ขึ้นไหมบอกโอ้ยคงไม่ไหวหรอกแค่นี้พอแล้ว10 เมตรนี่มาตรฐานแล้วบอก
คือเข้าได้ทุกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ แล้วก็มี10 เมตรพอมี10 เมตรเราก็คิดว่าบางทีงานมันเล็กทำไมเราจะมีจอเล็ก
ครับ
แล้วก็ไปตัด เล็กลงพอเล็กลงมันโดนตาคนทีเนี้ย
ครับ อืม
เรื่องของเรื่องต้นเรื่องที่จะมาเย็บจอเอง
ครับ
ไปเย็บลง จาก10 เมตรเหลือ7 เมตร
ครับ
เขาก็บอกเฮ้ยมันก็เย็บได้เนี่ยทำไมมึงไม่เย็บขาย
อืมเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่จุดเริ่มต้นทำไมมึงไม่เย็บขาย บอกแล้วเย็บขายใครจะซื้อล่ะเขาบอกก็พักพวกนี่ช่วยซื้อไงซื้อ
ครับ คือเอาคนใกล้ตัวก่อน
ใช่ล็อตแรก4 จอเลยเป็นกระแสขึ้นมาทุบเลย4
อ่า
จอ
ทีนี้ก็หลั่งไหลมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ทีนี้มันก็นั่นแหละปากต่อปาก
แล้วเอาความรู้นี่มาจากไหน
ก็เรามันชอบหนังเราไปค้นคว้าตามสัดส่วนมันเป็นจะเป็นยังไง ตอนแรกตัดไม่รู้ว่าสัดส่วนก็เห็นจอทีวีก็ตัดตามจอทีวี3 4
มันจะเป็น4:3
ใช่4:3ก็มาฉายมันทำไมมันไม่เต็มจอ
ครับ
มันไม่เต็มจอ
เพราะว่าเวลาไอ้หนังมันจะจอยาวใช่ไหม
ใช่จอมันจะบีบจอมันจะบีบ ก็ใช้ไปก็ศึกษาไปอ๋อ ต้องไปซื้อเครื่อง player ต้องปรับให้มันเท่าถ้ามีเครื่องมันก็จะปรับได้ให้มันใช่ปรับสัดส่วนได้ทีนี้ก็
มันจะปรับได้ปรับสัดส่วนได้
ไม่เอาก็ให้เพื่อนไป
ครับ
ให้เพื่อนไปหลายจอนะ
ครับ
ก็เย็บ
คือลองผิดลองถูก
ใช่พอลองผิดก็เพื่อนเอ้ยมึงเอาไหมจอไม่ได้ใช้มันก็เอา ให้เพื่อนไปเอาไปจนมา
ครับ
พอเรารู้สัดส่วนอะไรมัน จังๆเพราะว่าทำไมมันไม่เต็มทำไมมันอย่างนี้
ใช้เวลานานไหมฮะกี่เดือน ในการศึกษาแบบว่าสัดส่วนหนังมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราจะรู้เองเพราะว่าเราดูตาม เว็บตามอะไรอ๋อไม่น่าเราไม่ต้องมีเครื่องตรงนี้ช่วยขยับ ให้มันเต็มทีนี้ที่จอมันจริงๆมันก็ได้หมดแหละเพราะเครื่องมันได้หมดเดี๋ยวนี้เครื่องมันปรับได้หมด
อืม ครับ
Y X มันได้หมดแกนได้หมด
ครับ แต่ว่ามันเหมือนจะโดนบีบโดนยืดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มันมีส่วนบางทีจอมันจะมี จอ scope มันก็เป็นจอแบบฉายฟิล์มมันก็จะเป๊ะ
ครับ ครับ
แต่เรามาฉายโปรเจคเตอร์มันจะบีบหน่อยนึง มันจะบีบภาพเหมือนคนเตี้ย
อ่ามันเหมือนจะ
ใช่ถ้าเป็นจอ
บีบบีบหน่อย
widescreen มันจะเป็นจอทีวี
มันจะดึงออก
16:9คือมันมาตามหนังเลย
ครับ
มันจะไม่ต้องปรับ
ผมสงสัยอย่างหนึ่งอ่ะ เวลาที่เขาตัดจอเนี่ย
นะ
เขาตัดจอก่อนแล้วค่อยไปทำไอ้โครงเหล็กหรือเปล่า
จริงๆโครงเหล็กอ่ะถ้ามาตรฐานเขามันจะลงล็อก มันจะลงคู่ 2 เมตร เมตร50 2 เมตรนี่คือมาตรฐาน มันก็บอกว่าจอ6 เมตรแล้วก็นั่งร้านเขาจะ3ล็อกคือเป๊ะ
อืม
ที่เราจะเผื่อ เผื่อว่า6 เมตรเนี่ย เราจะให้มันตึงไหม หรือจะให้มันพอดี
ครับ
แล้วก็จะมาตัดจอ6 เมตรบางทีก็ตัดเหลือ5 เมตร90
ครับ
ให้มันดึงแบบตึงแบบตึงแบบตึงแบบ
เราต้องวัดเผื่อขอบดำอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
สง่า ไม่ใช่มันเผื่อของมันอยู่แล้วถ้า6 เมตรนี่มันก็รวมขอบดำอยู่แล้ว
ก็คือรวมทั้งหมดแล้ว6 เมตรอ๋อ
ใช่ 6 เมตรมันจะรวมขอบ
ก็คือไอ้ผืนขาวๆนี่ก็จะย่อลงมาอีก
ใช่มันก็ย่อลงมาตามส่วนของเขา
อ๋อเคยมีไหมตัดจอไปแล้วแบบมันภาพมันล้น หรือว่าภาพมันไม่พอขึงแล้วแบบ มันเหลือเยอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ครับส่วนมากเขาจะดูโครงเขาไว้ก่อน
อ่าอ่า
โครงเขามาเท่าไหร่
คือเขาจะบอกโค้งเข้าไปก่อนว่ากี่เสา
ใช่เขาบอกโครงใช่เขาไม่กี่เสาห้องเท่าไหร่เราจะรู้เลยว่า
อ่า อ่าฮะ
ถ้าห้องปุ๊บ เผื่อดึงไหม บางเจ้าเขาจะเผื่อดึงข้างละ20เลยนะ
ครับ
สมมติว่า16 เมตรเขาจะไม่ถึง16 เมตรเขาอาจจะประมาณ15 เมตร60โอ้ยทำไมเหลือไปเยอะจังบอกเอาไว้ดึง
อืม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 
เขาไว้ดึงเต็มที่แล้วยิ่งจอใหญ่มันจะดึงยาก
มันไม่ขาดมันไม่อะไรอะไรบ้างเลย
ไม่ถ้าจอใหญ่จริงมันจะมี ถ้าจอใหญ่สมมติจอใหญ่มันจะมีเชือกล็อกตรงนี้ครับ เชือกล็อกตรงนี้ ล็อกเนี่ย
ตัวไหนฮะ
มันจะมีเชือกเสริมตรงนี้เชือกเส้นไนล่อน จะเสริมตรงนี้
อ๋อเสริมไว้
เสริมถ้าจอใหญ่น้ำหนักมันจะเยอะ
ครับ
ถ้าจอเล็ก อย่างนี้ไม่เป็นไร
ครับ
ก็มีตาไก่ตอกไงมันก็ดึงไม่ขาด ยิ่งจอใหญ่ยิ่งดึงยากเขาจึงเผื่อดึงไว้เยอะถ้ามันดึงแบบนิดเดียวเนี่ยมันดึงไม่มาตรงกลางจะไม่ตึง
ครับจอของพี่ที่ทำอยู่อะฮะพี่ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆไหมครับ
ทำต่อเรื่อยๆครับ ทำเรื่อยๆคนมันชอบก็ทำอยู่
จนกว่าจะหมดแรง
จนกว่าจะมันไม่เอาแล้วหนังไม่มีแล้วประเทศไทย
มันก็คงแบบเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่แต่คงไม่หรอกมันคงคู่คนไทยไปแล้วหนังแปลง
ครับ ก็เหมือนต้องอนุรักษ์ไว้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่คู่คนไทย
อ่ะฝากถึง แฟนคลับหนังกลางแปลงหน่อยครับช่วยอนุรักษ์หรือพูดย้ำเตือนหน่อยครับ
อ๋อ ครับก็ฝากถึงหน่วยหนังที่จะทำนะครับคือลิขสิทธิ์สำคัญที่สุด คุณอยากจะทำแต่คุณต้องซื้อไม่ใช่ว่า ไปหลบไปโหลดไป พอมันโดนกันมาแล้วมีปัญหา ก็อยากฝากตรงนี้นะครับคือ ใครก็ทำได้แต่ลิขสิทธิ์คุณก็ซื้อให้มันถูกต้อง
อืมคือให้มันถูกต้อง
ให้มันถูกต้อง
อืม
มันไม่แพงอย่างที่คิดครับ
ครับ
มันไม่แพงอย่างที่คิด คือถ้าเราคิดแบบบวกลบคูณหารก็คืองานหนึ่งก็ได้ทุนคืนแล้วซื้อลิขสิทธิ์ ซื้อไปเถอะ ไม่รู้นะสายไหนสายไหนก็ติดต่อกันเอาเอง แต่แนะนำให้ซื้อครับถ้าอยากจะทำให้ซื้อคนที่สั่งจอเหมือนกันบางทีผมก็ถามว่า มีลิขสิทธิ์หรือยัง ถ้ายังก็รีบไปซื้อนะก็ติดต่อให้คนนั้นคนนี้ไปซื้อคนนี้นะสายนี้อยู่คนนี้อยากให้ทำครับอยากให้ทำให้ถูกต้อง
หมายว่าถ้าคนเขาอยากเข้าวงการเหมือนพี่เนี่ยอยากตัดจอหนังหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือต้องส่งให้เขาจริงๆไม่ใช่ว่าพูดชัดเจน
คือชัดเจน มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
มีที่อยู่หลักแหล่งส่งบัตรส่งให้ผมส่งวันนี้ก็ส่งพรุ่งนี้ ถึงจะไม่มีปัญหาครับถ้าทำแบบนี้ไม่มีปัญหา
ก็คือเราต้องซื่อตรงต่อลูกค้า
ใช่ก็คือทันก็คือทันไม่ทันคือไม่ทัน แต่คนตัดเนี่ยเยอะแต่เราก็เข้าใจว่าเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับ ร้านนี้มีหลาย ซอยนี้มีหลายร้านแล้วแต่เลือกกิน
ครับ พี่มีบริการหลังการขายบ้างไหม
มีพี่ก็คือ ถ้า ไม่ใช่เฉพาะของผมนะฮะแต่ว่ามัน ที่มันมีปัญหาคือตาไก่
ยังไงครับ
ตรงเนี้ยบางทีส่วนมากจะเป็นจอเก่า มันจะใช้นานมันหลุดบางทีหลุดเนี่ย ไม่รู้จะซ่อมที่ไหน หาที่ซ่อมไม่ได้จะซื้อก็ซื้อที่ไหนก็ไม่รู้ตาไก่ ทีนี้ ผมคิดว่าถ้าไปแถว สำนักงานที่บ้านคือแวะไปซ่อมได้เลย ตาไก่หลุดนะพี่ช่วยตอกหน่อยก็ตอกที่นั่นเลยไม่ได้นี่กันคือตอก
ขนไปเลยที่สำนักงาน
ใช่คือตาไก่ไม่รู้จะตอกไหนขนไปเลยบางทีเห็นรถผม คำธิดาวิ่งผ่านมา
โบกได้เลย
นึก บอกได้เลยพี่ตาไก่ผมหลุดพอดี
โบกได้เลย
เนี่ย
อืมครับ
มีประจำรถอยู่ตอกได้เลย
เหรออืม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 
คือไม่ได้ว่าสั่งมาจากที่ไหนนะคือทำให้ช่วย
อืม
คือมันจริงๆมันหาคนทำไม่ได้บางทีเขาไม่รู้จะซ่อมที่ไหน
อืม ครับ
นึกไม่ออก จอขาดอย่างเงี้ยคือไม่รู้จะทำที่ไหน
อ๋อพี่มีรับซ่อมด้วย
ใช่จอขาดจอเก่าอยากทำ
อืม
บางทีคนเขาไม่มีตังค์จะซื้อจอใหม่ครับมีจอเก่าคือ มีคนเขาประกาศซื้อจอเก่าไปซื้อมาแกะชื่อเขาออกทีนี้คนมันชอบนะอยากเป็นชื่อตัวเอง เคยมีลูกค้าอยู่คนหนึ่ง
ครับ
เอาจอเก่ามาซ่อม
ครับ
เอาจอเก่าแบบเละนี่แหละมาซ่อมเป็นชื่อคนอื่น เขามาจากเขาเปลี่ยนขอบใหม่ แล้วเขาไปใส่ชื่อพ่อเขา ผมใส่ปุ๊บส่งมาให้ดูเขาน้ำตาไหลเลยเขาบอก แต่นี้ซึ้งมากเขาน้ำตาไหลเขาบอก
อืม
คนมัน ชอบมากๆแล้วพอทำ
คนมันชอบเนาะ
ชอบแต่ว่าจะทำยังไงพอดีเขาไม่ใส่ชื่อเขานะ
ครับ
พอไปถามหลังๆเขาบอกชื่อพ่อเขา ไปใส่หน่วยหนังของเขา
อืมอืมอืม
เขาเห็นเขาไม่ถึง10 นาทีโพสลงไปวิ่งมาดูเลย ยังไม่เป็นจอแค่ชื่อเฉยๆน้ำตาไหลเขาบอก
น้ำตาไหลเลย อืม
ตื้นตันแบบ ตื้นตันใจแบบจอเก่าๆแบบเรายังเห็นโอ้ขนาดนี้ยังซ่อมอยู่เลย แต่พอมาแกะชื่อแกะอะไรออกเห็นแล้วมันเป็นคนละเรื่องเลยทีนี้ เป็นจอใหม่ไปเลย
มันก็เป็นความประทับใจอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่เพราะโอ้เราโห แล้วเขาบอกจอต้องอยู่ในวัดด้วยนะ
อืม
อยู่ในวัด วัดเทพลีลาบอกเลย <laughs> จอประจำวัดเทพลีลาจอวัดเทพลีลาเป็นจอประจำวัดเลยวัดเทพลีลา
อ่าวัดเทพลีลาใกล้ๆนี่เลย <laughs> ครับ แล้วพี่ไม่ทำหน่วยหนังแบบฉายในแถวนี้มั่งเหรอ
ไม่มัน กรุงเทพมัน ยังไงอะถ้าเราทำสองที่เราก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์สองที่
อืม
ใช่ไหมบางที่ลิขสิทธิ์มันคนละมันแบ่งเขต
ต้องเขตใครเขตมัน
ใช่เราจะซื้อแบบทั่วประเทศไม่ได้
ครับ
ถ้าทั่วประเทศมันก็หนัง
ต้นทุนสูง
สูง จริงๆก็คิดอยากอยู่แต่ว่ามันไม่นี่ไม่คุ้มหรอกในกรุงเทพไม่คุ้มอ๋อถ้าอยากจะสั่งจอเล็กๆไว้ดูในบ้านครับช่วงนี้กำลังมาแรง
ไม่คุ้ม
เล็กๆคือเราไม่ต้องว่าเราไปมีเงินไปซื้อเครื่องโปรเจคเตอร์แพงๆไม่ต้อง ที่เขาขายกันทั่วไป1,000 กว่าบาทก็น่าจะเหลือแล้วดูในบ้าน
มีจอขนาดไหนบ้างครับ
50 เมตร50 เซน
50 เซน
ขึ้นไป
ขึ้นไปได้หมด
ครับได้หมดเลย
เป็นจอใหญ่ก็ได้
ใช่จอใหญ่ก็ได้50 คูณ 90ตามสัดส่วนหรือแล้วแต่ขนาดที่ต้องการ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็ ที่หน้าเฟซก็ได้ครับคำสิดา หรือในกลุ่มหนังกลางแปลงทั่วไปก็จะอยู่ทุกกลุ่ม
เดี๋ยวบอกเบอร์โทรได้เลยครับ
ก็คือ085ครับ147 3082ก็คือเบอร์ตรง
ส่งได้ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
อืมครับ
ส่งโอนส่งโอนโอนส่ง <laughs> ไม่มีเก็บเงินปลายทาง
เรียบร้อย เสร็จสิ้น
ตอนนี้เสร็จยังครับ
กระบวนการ เสร็จแล้วครับ
ดูนะครับจอนี้เสร็จแล้วนะครับ
ปรับตะไคร้ก็จบ
อันนี้ก็ไปตัด เก็บรายละเอียดที่หลังอีกทีนึง
ครับ
พวกที่ได้พวกอะไร
ตอนนี้พี่เขาตัดเสร็จแล้วนะครับจอหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะ เจาะตะไก่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เสร็จสักที
4 เมตร
เท่าไหร่นะครับ
4 เมตร
จอนี้4 เมตรนะครับ
4 เมตรสัดส่วน 16:9
16:9นะครับจอนี้ เดี๋ยวพี่เขาจะ เจาะตะไก่ให้ดูนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์
ที่ดูผ้าละ
อันนี้ตะไก่ฮะ
เรามีเขียงมาแล้วเหรอ
เสียงมีแล้ว
เอาไม่บอก
เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนการเจาะตะไก่นะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะสาธิตให้ดู ก็เป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อย
วัด ตามความชำนาญ
ดูนะ
ด้านหลัง ด้านหลัง
อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ให้เห็นกันสักทีนะครับว่า เขาทำกันยังไง เราบุกมาถึงที่เลยนะครับ พี่เขาก็ใจดีสาธิตให้ดูกันเลย วันนี้เราโชคดีมากนะครับ ที่ได้มาเห็นขั้นตอนการทำจอหนังการตอกตะไก่นะครับจนเสร็จบริบูรณ์นะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะขึงให้ดูนะครับ
1 เมตร 69
16:9 นะครับจอนี้
ไม่เห็นตาไก่เลย
หนองบัวลำพู
มาไกลเลยหนองบัวลำพู
ขั้นตอนพับ ส่วนเล็กพับในบ้านนี้อยู่
เมื่อกี้ ดูแล้วใช่ไหมครับ
ดูแล้วครับ ไปส่งที่ไหนครับ
ส่งพวกเคอรี่พวกนี้ครับ
ส่งเคอรี่นะฮะ
แล้วแต่ไม่อยู่ใกล้เรา
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ให้หมดเลยไหม
ด้านหน้าด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับ
ด้านหลัง อันนี้เหมือนเขาทิ้งแล้วเรามา
อันนี้คือมันสีที่มันเก่าใช่ไหม
มันเก่าครับมันเก่า
สีเก่า
ไม่รู้อยู่กี่ปีจากโรงหนัง
คือด้านนี้คือด้านหลัง
ด้านหลัง
อ๋ออันนี้เป็นด้านหลังนะครับ จอนี้คือมาจากโรงหนังเลยนะฮะ
โมดิฟายใหม่มาซ่อมปรับปรุงใหม่
เขาเอามาซ่อมนะครับจอนี้ นี่วิธีการพับ ดูนะครับ 2
ก็
นี่คือจอซ่อม
อันนี้ซ่อมนะครับซ่อมตรงไหนอะครับ
ใส่ขอบเนี่ย
ใส่ขอบดำครับ
ใส่ขอบดำ
ใช่
ตรงไหน มุม
นี่ครับ ใส่นี่เลยครับ
อ๋อมันเป็นสีขาวหมด เป็นจอขาว
คือเขามาย่อลงบางทีเขามาย่อลง
อ๋อ อันนี้เป็นจอใหญ่กว่านี้
มันลดขนาดลง
เป็นสีที่ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับ
แต่ไม่ยอมทิ้ง
ดูนะครับ มันเป็นคุณค่าทางใจนะครับ จอพวกนี้
ไม่ได้
ถึงเสียใจ ก็เหมือนของสะสมชิ้นหนึ่งนะครับ
สอง
โอ้นะครับ อาจจะเป็นรอยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ
พอไปดึงมันก็หายครับ
นี่
จอนี้ก็จะบางๆหน่อย เอาไว้ฉายข้างเวทีดนตรีนะฮะ
นี่มีตะไคร่รอบเลย
มันคล้ายๆถุงใสเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ตะไคร่ก็จะตอกแบบนี้
ออกแล้ว
ไม่พี่บอกพี่เขาไง
พลาสติกเลย
ทีนี้ มีโอ้โหมี ผ้า3-4 ชนิดเลย
นี่ใหญ่สุดเมตร
อันนี้6 เมตรนะครับ
หมดไม่ได้
ให้มันเทอย่างเงี้ย เออ เอออย่างเงี้ย
นี่คือผลงานนะครับ สวยงาม
ใครจะสั่ง ออเดอร์มาเลยเหรอครับ
มี ไหมจะได้พี่เข้ามาโดยตรงหรือเปล่า
นี่ก่อนก็ได้
พี่เอารับงานไปก่อน จะได้คุยด้วย ตอนนี้
มาครับ
มีงานเข้ามาแล้วนะครับ
ลูกค้า ไหน
มีคนจะมาที่ถามจอหนังละลบกัน
ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาแล้วนะครับ
แสน เดี๋ยวนะ
มาเลย
ขอแป๊บนึง
อ๋ออยู่ในโทรศัพท์เหรือคิดว่ามา
ในโทรศัพท์ ใช่ในโทรศัพท์
อ๋อ มีออเดอร์มาใช่ไหมฮะ
จ้าจ้าเดี๋ยวเขาถาม
เอาสดๆเลยนะครับ
สวัสดีจ้า
ไงเจ๊
พี่เข้าเฟรมหน่อย
จะเอาไง บอกมา3 เมตร 3 เมตรเท่าไหร่
3 เมตรเจ๊เอา 3,000 แล้วกัน <laughs> ตกใจเลย
3 เมตร
เมตรละพันเมตรละพัน ตกใจละ ราคาพิเศษให้
เดี๋ยวลดราคาพิเศษให้กันเอง3 เมตรละกว้างเท่าไหร่ ฮะ
ไม่ยิน
อะไรนะ3 เมตรราคาเท่าไหร่เท่าแก่
2,000
2,000
มีชื่อไหมมีชื่อไหม
2,000จ้า จ้าจ้าขอบดำใช่ไหม ขอบดำใช่ไหมขอบดำใช่ไหม โอเค จ้า โอเคโอเค ใช่ใช่เมื่อกี้เขาโทรมาถามอยู่เมื่อกี้ นะ อืม
ผมขอถามได้หน่อยได้ไหมอะ
เอาขอถามได้ไหมขอถาม
<laughs> พี่ ผมมาจากYouTube อะครับพอดีมาถ่ายทำรายการด้วยอยากถามพี่หน่อยทางโทรศัพท์นี่แหละจะเอาจอไปทำอะไรอะครับ
อาจารย์
จะเอาจอไปทำอะไร เอาไปฉายเล่นเหรอครับหรือว่าเป็นหน่วยหนัง
ระวังหลานวิ่งออกไปรถ
เป็นหน่วยหนังป่ะครับหรือเอาไปฉายเล่น
น่าจะเอาไปใช้
ได้ยินไหมครับ
เอาไปใช้เอาไปใช้
เอาไปฉายเป็นหน่วยหนังใช่ไหมครับ เป็น
เอาไปร้องเพลงมากกว่า
อ๋อเอาไปร้องคาราโอเกะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โปรเฟเตอร์หรืออะไรเลย
ใช่ใช่
ใช่ <laughs> พอดีผมมาถ่ายรายการนะครับมาถ่ายรายการตัดจอหนังอะครับ <laughs> พอดีเห็นพี่มาติดต่อ
เขาจะไปฉายอะไรก็ได้ถ้าเขาซื้อแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้วก็
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยรถ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว <laughs> นึกว่าเป็นหน่วยหนัง <laughs> พี่ก็เอาไปฉายเล่นกันโอเคครับขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณจ้า จ้าจ้า ไอ้แตน จ้าจ้า บาย